หน่วยวันลอยกระทง
สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูอ้อมอีกครั้งนะคะ สัปดาห์นี้เด็กๆเรียนรู้หน่วยวันลอยกระทงกันนะคะ สำหรับวันนี้ครูอ้อมจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับกิจกรรมในวันลอยกระทงกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กัน ครูอ้อมมีนิทานสนุกๆมาให้เด็กๆได้รับชมกันด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปรับชมนิทานกันเลยค่ะ
หนูแฮปปี้มีปัญหา ตอนลอยกระทง
แม่คะ แม่ทำอะไรอยู่หรอคะ
แม่กำลังทำกระทงอยู่จ้ะลูก เย็นนี้เราจะได้ไปลอยกระทงกันจ้า
ทำไมเราต้องไปลอยกระทงกันด้วยล่ะคะ
ประเพณีการลอยกระทงเป็นเหมือนการแสดงการขอบคุณน้ำจ้ะลูก มนุษย์เราดำรงอยู่ได้เพราะน้ำ เราต้องรำลึกว่าต้องใช้น้ำอย่างคุ้มค่า ไม่ใช้ทิ้งขว้าง และไม่ทำให้น้ำสกปรก เป็นการแสดงการขอบคุณน้ำ ในฐานะที่เป็นผู้ให้ชีวิตเรา ให้เราดำรงชีวิตอยู่ได้จ้ะลูก
แล้วทำไมแม่ถึงใช้ต้นกล้วยมาทำเป็นกระทงล่ะคะ
ต้นกล้วยเป็นวัสดุธรรมชาติจ้ะลูก สามารถย่อยสลายได้ ทั้งต้นกล้วยและส่วนต่างๆของต้นกล้วย ก็สามารถย่อยสลายได้ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมจ้ะ ถ้าเราเลือกใช้วัสดุอื่นๆที่ไม่สามารถย่อยสลายได้ มันก็จะกลายเป็นขยะ เป็นการทำลายแม่น้ำ ทำให้น้ำเน่าเสีย หรืออาจจะเป็นอันตรายต่อสัตว์ต่างๆได้ด้วยจ้ะ ยกตัวอย่างเช่น พวกปลาในน้ำ พวกนก พวกสัตว์ต่างๆที่คอยหาอาหารมาดำรงชีวิต ถ้าพวกมันกินขยะพวกนี้เข้าไป อาจทำให้พวกมันต้องตายได้เลยนะจ๊ะลูก
โห น่าสงสารจังเลยค่ะแม่
ใช่แล้วจ้า
หนูขอลองทำกระทงด้วยได้ไหมคะ
ได้สิจ๊ะ มาจ้ะ เดี๋ยวแม่สอนทำนะ
ค่ะแม่
ค่ะ นิทานก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ เด็กๆชอบและสนุกกันไหมคะ ถ้างั้นวันนี้เราไปเรียนรู้เกี่ยวกับกิจกรรมในวันลอยกระทงกันเลยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
กิจกรรมในวันลอยกระทงนะคะเด็กๆ ก็จะมีการประดิษฐ์กระทง การประกวดกระทง การลอยกระทง การประกวดนางนพมาศ และการปล่อยโคมลอยนะคะ
ค่ะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับกิจกรรมในวันลอยกระทงกันไปแล้วนะคะ คราวนี้ครูอ้อมก็ยังมีเกมสนุกสนุกมาให้เด็กๆได้เล่นกันด้วยนะคะ เด็กๆอยากเล่นเกมกันหรือยังคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเล่นเกมพร้อมๆกันเลยค่ะ
เกม Same Color น้องๆลองทายดูสิครับ ว่ารูปไหนที่มีสีเดียวกับถังสีที่แสดงอยู่ ภาพไหนมีสีแดงบ้างครับ ใช่แล้วครับ ภาพนี้สีแดงครับ R E D red สีแดง แล้วภาพไหนที่มีสีเขียวบ้างล่ะครับน้องๆใช่แล้วครับ รูปนี้ไงครับที่มีสีเขียว G R E E N green สีเขียว แล้วรูปไหนล่ะครับที่เป็นสีดำรูปนี้ไงล่ะที่เป็นสีดำ B L A C K black สีดำรูปไหนที่เป็นสีม่วงครับ นี่ยังไงล่ะ รูปสีม่วงครับ P U R P L E purple สีม่วง แล้วรูปสีฟ้าล่ะครับ คือรูปไหน นี่ยังไงล่ะครับน้องๆ รูปสีฟ้า B L U E blue สีฟ้า แล้วรูปที่เป็นสีส้มล่ะ อยู่ที่ไหนเอ่ย ใช่แล้ว นี่คือรูปสีส้มครับ O R A N G E orange สีส้ม ในเกมนี้เราได้รู้จักสีอะไรบ้างนะครับ ไปดูกันเลย Red สีแดง Green สีเขียว Black สีดำ Purple สีม่วง Blue สีฟ้า Orange สีส้มครับ แล้วพบกันได้ใหม่ในเกมต่อไปครับ
ค่ะ เกมก็ได้จบลงไปแล้ว เด็กๆเล่นเกมและตอบคำถามกันได้ไหมคะ ค่ะ วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับกิจกรรมในวันลอยกระทงกันไปแล้วนะคะ เอ๊ะ เด็กๆจำกันได้หรือเปล่าคะ งั้นเดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกรอบนึงนะคะ กิจกรรมในวันลอยกระทงได้แก่ การประดิษฐ์กระทง การประกวดกระทง การลอยกระทง การประกวดนางนพมาศ และการปล่อยโคมลอยนะคะ เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ ตอบได้ครบทุกข้อเลย ก่อนจากกันไปในวันนี้ ครูอ้อมฝากให้ เด็กๆและคุณพ่อคุณแม่ ช่วยกันวาดภาพระบายสีกระทงตามจินตนาการนะคะ แล้วส่งผลงานมาให้คุณครูดูทางไลน์ด้วยนะคะ ไว้มาพบกับครูอ้อมใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย